สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ โอ้ทาง หน้าฝนนี้ลำบากมากครับ นี่ครับเฉพาะตรงนี้นะ เดี๋ยววันนี้จะไปหาลูกรังครับ มาลงให้ชาวบ้านเดินให้สะดวกหน่อยครับนี่ ไม่รู้ว่าจะได้ลูกรังหรือเปล่าครับ นี่แหละประมาณสองสามรถ นี่ดินเหนียวครับ ฝนตกลงมานี่มอเตอร์ไซค์นี่ล้มเป็นแถวครับ <laughs> สัญจรยากมาก เพราะว่าเส้นนี้จะสัญจรกันเยอะครับ เดี๋ยววันนี้ทำบุญหน่อยครับ พื้นที่บ้านของตัวเองครับ เพราะว่าถ้ารอหน่วยงานราชการนี่คง คงไม่ไหวครับ ชาวบ้านลำบาก นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นดินเหนียว จะไปเอาลูกรังมาใส่ครับ พอได้แก้ขัดไปก่อน ดูครับ โชคดีที่ฝั่งนี้แห้งครับ ฝั่งนี้ก็เลยวิ่งได้ แต่ฝั่งนี้นี่วิ่งไม่ได้เลยครับ เละตุ้มเปะไปหมดเลย ลำบากมากครับ ได้ลูกรังมาแล้วครับ มีผู้ใจบุญสนับสนุนลูกรังมาครับ แต่เราเอารถไปวิ่ง ไปวิ่งฟรีครับ <laughs> เห็นใจชาวบ้านครับ โอ้ยากมากลำบากมากครับตรงนี้ จะลงดูสักประมาณ สี่ห้าเที่ยวครับ ไปดูว่าจะโอเคไหม ไม่ได้ดีก็ขอให้ดีกว่าเก่านิดนิดหน่อยครับ ก็เอาละนี่ มันจะเป็นดินเหนียว นี่ครับ สนับสนุนค่าน้ำมันโดยผู้ช่วยยังครับ ผู้ใหญ่เพชร <laughs> นี่ครับ มันไม่เยอะครับ มันนิดเดียวเนาะก็ช่วยๆกันไปครับ เพราะว่าที่อื่นเรายังไปช่วยได้ครับ บ้านตัวเองไม่ทำก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ <laughs> ไม่ได้ทำเอาหน้านะครับ แต่มันลำบากจริงๆครับ รองบประมาณก็คงจะช้า ลำบากนักเรียนมาก็ล้มครับ รถไอติมมาก็ล้ม ล้มอยู่นี่แหละ <laughs> ชาวบ้านไปกรีดยางก็ลำบาก น่าจะประมาณห้าเที่ยวห้าเที่ยวเพราะว่าขอลูกรางเขาได้ประมาณห้าเที่ยวครับ ให้ทางทีมงานท่านสทขอลูกรางเขา เราเอารถไปเอาเองครับ เรียรายค่าน้ำมันกับพี่น้องที่เดือดร้อนเนาะ อืม มันสุดจริงๆครับถ้าไม่สุดนี่จะไม่จะไม่ว่าเลย <laughs> ตรงนี้มันสุดจริงๆครับมันไปไม่ได้จริงๆ
เนี่ยแต่เฮลเตอร์ที่นายเนี่ย
อันนั้นก็อีกอีกเรื่องหนึ่ง พอแล้ว แจ็คพอแล้วแจ็ค ลูกรังก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่มันไม่มีถ้าสวยมันก็ต้องซื้อ อันนี้เราไม่ได้ซื้อครับลูกรัง พอดีท่านสทขอให้ ท่านนายกเขาขอ ขอกับทีมงานที่ทำทางครับ เราเอารถไปใส่เองอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้เทไปสี่เที่ยวครับแล้วก็ข้างในอีกเที่ยวหนึ่ง เป็นห้าเที่ยววันนี้วิ่งห้าเที่ยว นี่ครับ โอ้ตอนแรกนี่ดูไม่ได้เลยครับ ลำบากมาก <laughs> วิ่งพากันวิ่งพากันล้มกันนะครับก็เลย เอาลูกรังมาลงให้ครับ ทางสาธารณะครับ ตรงนี้สีเที่ยว แล้วก็ขอบคุณนะครับท่านที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ช่วยค่าน้ำมันนะครับ ก็ได้ค่าน้ำมันนะครับ ส่วนค่ารถนี่ไม่ครับไม่เราทำทำบุญครับ <laughs> ทำให้ชาวบ้านได้เดินได้สะดวกเนาะ ก็ ทำด้วยใจครับทำด้วยใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทน <laughs> ก็ไม่ได้เหลือบาก็แรงครับนิดๆหน่อยๆก็ช่วยๆกันครับ ห้าเที่ยวแต่ระยะทางมันค่อนข้างไกลหน่อย ขาเดียวน่าจะแปดกิโลครับ ระยะทาง ส่วนฝั่งนี้หน้าบ้านนี่ยังไม่ต้องทำครับเพราะว่าจะมีงบหลวงมาแล้ว จะเป็นคอนกรีตโค้งไปนู่นประมาณ ประมาณสองร้อยเมตร ส่วนฝั่งนี้นี่ต้องอีกนานครับก็เลยต้องรีบเทก่อนที่ฝนจะมาครับ อ่ะโอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ